สวัสดีครับ ผมนะครับนายเกื้องหมวกฟางนะครับชีววิถีเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ การให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำแก่ผักหวานป่านะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้คือปุ๋ย หมัก มูลไก่นะครับ มูลไก่นะครับ ใส่ถัง200 ลิตรนะครับ ผมหมักไว้นะครับ หมักไว้ก็วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่ง ทีนี้เราก็เอาไปรดนะครับ ไปรดโคนต้นของผักหวานป่า แล้วก็รดน้ำนะครับ เพื่อให้ผักหวานป่าออกยอดใหม่ นะครับ เป็น ปุ๋ยหมัก มูลไก่นะครับผม นะครับ200 ลิตร ผมใส่มูลไก่ไป1ครุถังนะครับ มันก็จะออกกลิ่นนิดๆนะครับผม นะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ เราต้อง ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ กับผักหวานป่า เพราะมันไม่มีฝนนะครับ เราต้อง ผสมน้ำรดนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นผักหวานที่ หลังจากใส่ปุ๋ย มูลไก่ไปแล้วนะครับ จริงๆแล้ว ปุ๋ยหมักต่างๆ ก็ดีนะครับ ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นปุ๋ย หมักมูลไก่นะครับ มูลโค มูลวัว มูลควาย นะครับ ก็ได้นะครับผม หมักไว้วันเดียวนะครับ คืนหนึ่งนะครับ ตอนเช้าเราก็มารดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผักหวานป่าที่ หลังจากเรา ใช้ปุ๋ย หมักมูลไก่นะครับ นี่ครับ ดูมันออกนะครับผม เห็นไหมครับ พอเรา ผสมน้ำนะครับ แล้วก็รดที่โคนต้นนะครับผม แล้วก็ให้น้ำด้วยนะครับ ผมก็สูบน้ำใส่นะครับผม มันก็จะออกแบบนี้เลยนะครับผม ดูนะครับ การให้ปุ๋ยนะครับการให้ปุ๋ย ผักหวานป่าช่วงหน้าแล้งนะครับ ฝนไม่ตกครับช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับเราต้อง ช่วย เขา น้ำนะครับ ใส่ปุ๋ย เพิ่มความชื้นนะครับ ให้กับผักหวานป่านะครับ อันนี้ ผมใส่แค่ ปุ๋ยหมักมูลไก่นะครับผม นะครับ มันก็จะออกแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่มัน ออกยอดใหม่นะครับผมมันออกแบบไหนนะครับ มันจะแตกแบบนี้เลยนะครับในผมก็รดน้ำแล้วนะครับสูบน้ำใส่นะครับ ประมาณวัน3วันนะครับมันก็จะออกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเก็บไปจำหน่ายนะครับแล้วก็รับประทานได้นะครับผม โดยใช้ ปุ๋ยมูลไก่นะครับง่ายๆครับ เอาไปแช่น้ำนะครับแล้วก็รดเลยนะครับ ใบเขาก็จะเขียวนะครับผมเห็นไหมครับใบจะเขียวเลยครับ หลังจากที่เรารดน้ำ ปุ๋ยหมักนะครับใบมันก็จะเขียว เห็นไหมครับมันจะเขียวมันสวยมากครับ ครับผสมน้ำถัง200ลิตรนะครับแล้วก็ ปุ๋ยมูลไก่ครู่เดียวนะครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับปุ๋ยมูลไก่นะครับผม นะครับ ใบมันจะเขียวเลยนะครับมียอดใหม่มันก็จะเขียวสวยเห็นไหมครับ ครับโดยใช้ปุ๋ยหมักมูลไก่นะครับผม มารดนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวประมาณอีกวัน2วันผมก็จะเก็บยอดแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ปุ๋ยหมักมูลไก่นะครับ มูลหมูก็ได้ครับหมักไว้แค่คืนเดียวนะครับผมแล้วก็เอามารดนะครับผม รดที่โคนต้นนะครับ อันนี้ผมอันนี้ต้นยังไม่โตนะครับแต่ผมใส่ปุ๋ย มูลไก่ไปไหมครับใบมันจะมันนะครับ ใบมันจะมันนะครับมันแล้วก็ใหญ่ นะครับมันใหญ่เขียวเลยครับเห็นไหมครับ อันนี้ผลจากการใช้ปุ๋ยหมักมูลไก่นะครับ ใช้ได้ครับผม ครับผมใช้ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ผมเกิ้งหมวกฟางนะครับชีววิถีเกษตรพอเพียง สวัสดีครับผม